วันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยพามาดูต้นฉำฉาค่ะ ต้นฉำฉาก็มีอีกชื่อหนึ่งว่าต้นก้ามปูนะคะ หรือว่าจะเรียกให้หรูขึ้นมาหน่อยก็เป็นต้นจามจุรีนะคะ ทั้งสามชื่อนี้ก็คือต้นเดียวกันค่ะ นั่นคือต้นนี้นั่นเอง ฉำฉาก้ามปูจามจุรี เป็นต้นเดียวกันนะคะ แต่เรียกได้หลายชื่อเลยค่ะ นี่นะคะเรา นำใบของเขาเนี่ยมาเป็นวัสดุปลูกบอนสีนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ต้องไปหาเก็บใบฉำฉานะคะ หรือว่าหาซื้อมา จากที่ที่อื่นนะคะ หรือว่าเราไปกวาดเอาตามต้นฉำฉาที่ขึ้นอยู่ตามวัดตามโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราได้นำมาปลูกไว้ที่สวนของเราแล้วนะคะ ตอนนี้เขาโตขึ้น ก็โตขึ้นมามากแล้วนะคะ มีหลายต้นเลย แล้วก็ เราจะได้มีใบฉำฉาไว้ใช้เองที่สวนของเราค่ะ อันนี้ถือว่าเขาก็โตขึ้นมามากแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ใหญ่นะ เพราะว่า เท่าที่เคยเห็นต้นฉำฉาเนี่ยใหญ่กว่านี้มากๆเลย แล้วก็จะรอให้เขาต้นโตแล้วก็ใบร่วงนะคะ พอใบร่วงเนี่ยเราก็จะมาเก็บใบแห้งๆของเขาค่ะ ไปผสมดินเพื่อทำการปลูกบอนสีค่ะ เพราะว่าใบฉำฉาเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะคะ เขาจะช่วยให้บอนสีเนี่ยโตเร็วกัดสีสวยสีชัดใบใหญ่นะคะ เป็นวัสดุปลูกบอนสีที่ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะนำใบฉำฉาเนี่ย ไปปลูกบอนสีแบบใบฉำฉาหมักตากแห้งไปปลูกบอนสี หรือว่านำใบฉำฉาไปผสมดินก่อนแล้วค่อยนำมาปลูกบอนสีเนี่ยก็ใช้ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ดีมากๆ
อืม
นี่นะคะ ใบเขาก็ร่วงนะคะ อันนี้ต้นเขาน้อยเนาะใบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ร่วง ร่วงไม่มากนะคะ เราต้องรอให้เขาต้นใหญ่กว่านี้โตกว่านี้ก่อนถึงจะเก็บใบเขาไปใช้ได้เนาะ
ดีจังเลย
นี่ค่ะ ดูสิคะใบฉำฉาที่ตากแดดเนี่ยกรอบมากๆเลย ดีมากๆเลย เราก็นำไปหมักนะคะ หรือว่าดินที่อยู่ใต้ต้นฉำฉาเนี่ยก็ดีมากๆนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นใบใบฉำฉาเขาร่วงลงมาใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ จะค่อยๆย่อยสลายนะคะ ใต้ต้นนะทำให้ดินใต้ต้นเขาอุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็ปลูกไว้มีหลายต้นเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าเขาแบบต้นใหญ่กว่านี้นะ เราน่าจะเก็บใบเขาได้ค่ะ ให้ใบเขาเยอะกว่านี้ ก็จะเก็บใบเขาไปปลูกแล้ว นำไปปลูกบอนสีนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาเที่ยวฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยก็สามารถ มาได้เลยนะคะ ส่วนเรายินดีต้อนรับค่ะ มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ เป็นการ ปลูกบอนสี ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบอนสีหรือการทำเกษตรผสมผสานหรือว่าการปลูกไม้ประดับไม้ใบต่างๆนะคะ ก็มาเรียนรู้ด้วยกันได้ค่ะ แล้วก็ที่ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยก็ยังมีคาเฟ่นะคะ ให้นั่งด้วยนะคะ จิบกาแฟเย็นๆนะคะ ชมต้นไม้ชมบอนสีค่ะ ก็เชิญเพื่อนๆมาเที่ยวที่ฟาร์มเราได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องขอตัวไปดูแลบอนสีก่อนนะคะสำหรับวันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย